Gun Gun สะใภ้เยอรมันสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กันจะพาทุกคนมากินนี่ ไก่ทอดแซ่บๆกินกับอะไร ส้มตำ ผักตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป กับข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ แบบ เคี้ยวลูกโดดเข้าไป แซ่บมากทุกคน อุ้ยหล่น ลูกโดดเขียวๆนั้น นุ่มมาก มันคือหัวไชเท้าแดง หรือว่าแรดิสนะคะคุณ มันคือหัวไชเท้าแดงหรือว่าแรดิส มาค่ะ อะไรเนี่ย ฝนตกนะคะคุณ ตกทั้งวัน มาเป็นอาทิตย์แล้วมั้ง พรุ่งนี้พาพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ ลุ้นว่าอย่าให้ฝนตก เพราะว่าเลื่อนเข้ามา ตั้งแต่เขาปิดโรงเรียน หวานกรอบ อร่อยมากอันนี้แรดิส อร่อย บางวันก็เจอลูกฝากนะคะคุณ วันนี้อร่อยมาก อืมขออนุญาตแซ่บต่อนะคะ บ๊ายบาย